ดูการตัดใบของพี่วินิจนะฮะนะ
บางคนก็จะตัด ทิ้ง2 ใน 3อย่างนี้
เราตัดใบเพื่ออะไรฮะ
เพื่อให้กิ่งมันกระชับ แล้วก็เปิดช่องให้มันโปร่งให้กิ่งให้ข้างล่างเนี่ยมันได้โตบ้างเพราะต้นไอ้ข้างบนเนี่ยมันเกะกะ
อ๋อ
มันบังแสงหมด
บังแสงไอตัว
ข้างล่างก็ขึ้นไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
อีกประเภทหนึ่งก็คือ โรคแมลงลายแดงหรืออะไรขาวมันระบาดก็ต้องตัดทิ้งเหมือนกันถ้ามีน้อยๆไม่ต้องไปฉีดยาให้มัน
อ๋อ
สูญเสียสุขภาพก็ตัดใบทิ้งมันก็จบละ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ทิ้งดินปล่อยดินให้แห้งตัดใบแล้วก็ทิ้งไว้สักอาทิตย์2 อาทิตย์ แล้วมันเริ่มแตกใบใหม่ก็เลี้ยงใหม่หรือในกรณีที่กิ่งข้างล่างมันเล็กมันโตไม่ทัน ต้นบนเนี่ยไอ้ใบกิ่งบนเนี่ยใบมันบังหมดแล้วก็ช่วยตัดออกก็ได้
อืม มันรับแสงไม่ทัน
แต่อย่าตัดโดนยอดนะครับอย่าตัดโดนกิ่ง
อ๋อ
ตัดที่ใบ
ตัดใบอย่างเดียวอย่าไปตัดโดน
มันจะไม่
ปลายยอดนะศูนย์เจริญของมัน
ต้องโดนใบยอด ก็จะตัดอย่างนี้ออก ให้เหลือก้านใบเหลือไว้นิดนึงเนี่ยก้านใบเหลือไว้นิดนึง
นี่ ให้มีก้านใบอยู่บ้างนะ
ไม่งั้นมันจะไปโดนยอด
นี่แหละครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ
เนี่ยส่วนต้นนี้ผม
ใครที่ เลี้ยงใหม่
ที่ผมตัดนี่ผมจะเปลี่ยนดิน
อ๋อจะเปลี่ยนดินด้วย
ทำ ตัดกระตุ้นว่า ไม่ให้มันคายน้ำมากเกินไป ผมอดน้ำมันแล้วผมก็จะตัดใบออก
นี่
เนี่ยในกรณีที่เราต้องการถ้าเราไม่เปลี่ยนดิน เราอยากจะให้กิ่งล่างๆเนี่ย โตขึ้นมาบ้างเราก็ตัดแบบนี้แค่นี้
อ๋อ
ตัด ยาวๆออก เมื่อยาวๆมันไม่มีใบเพราะมันจะหยุดการเจริญเติบโตมันจะโตช้าแต่ส่วนมีใบ
อ๋อก็รอเพื่อนรอเพื่อนข้างล่าง
รอเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนก็โตตามขึ้นมา
อ่า
มันก็จะทัน
อืม
ทรงพุ่มมันก็จะเต็มเร็ว ส่วนต้นนี้ ให้ดูรูปแบบว่าเราตัดเพื่อจะให้ทรงพุ่มมันโตทันกันวิธีการตัดแบบนี้
อืม
ขั้นตอนต่อไปคือตัดผมจะเปลี่ยนดินผมก็จะตัดออกหมดเลย
อ๋อถ้าเปลี่ยนอ๋อนี่
ผมจะเปลี่ยนดินส่วนเมื่อกี้ให้ดูว่า
อ่า เมื่อกี้ให้ดูว่า
ยังไม่เปลี่ยนดินแต่จะเลี้ยงต่อ
อ่ะ อ๋อโอเค
ก็เป็นแบบนั้นให้ใบล่างมันได้โตให้ทันส่วนถ้าจะเปลี่ยนดินผมจะตัดหมดเลยเพราะผมไม่ค่อยเก่งเรื่องการเปลี่ยนดินโอกาสมันเน่าเยอะ
ตัดหมดเลย อ่า อืมอืมอืม
ผมต้องแขวนมันไว้นานผมก็จะต้องตัดใบเพื่อลดการคายน้ำของต้นมัน
อ๋อนี่
แต่คนเขาเก่งๆแล้วเขาไม่จำเป็นต้องตัดใบอ่ะเขาถอนมาวันสองวันเขาปลูกได้เลยก็มีสำหรับคนที่เขา
เก่งแล้วเชี่ยวชาญแล้วฮะ
เก่ง แล้วแล้วก็ ป้องกันการ เน่าของรากได้เนี่ยเขาก็จะไม่ต้องตัดใบแล้วการเจริญเติบโตมันก็จะต่อเนื่องดีกว่าถ้าตัดใบมันจะมีการชะงัก
อื ม
การเจริญเติบโตมันจะสู้มีใบไม่ได้ ถอนแล้วปลูกโดยมีใบเนี่ย มันจะโตเร็วกว่า ส่วนที่ทำแบบนี้มันจะชะงักแต่มันป้องกันรากเน่าได้เพราะผมต้องแขวนมันไว้อีก
อ๋อนี่จะเอาไปแขวนไว้ก็คืออีก1 สัปดาห์จะแขวน
เนี่ยเดี๋ยวจะถอน
อ๋อจะถอนเลย
แต่ตอนนี้ตัดใบกระตุ้นให้เขารู้ก่อนว่าเขาจะโทนถอนแล้วนะ
อ๋อ
แล้วผมเอาไว้อีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วผมก็จะถอนเอาไปแขวนอีก2 อาทิตย์แล้วก็ลงปลูก
อืมอืม
หมายว่าเกือบเดือนกว่าจะได้ลงปลูกอีกรอบหนึ่ง จากนี้ไปโอเคเฮียตัดอย่างนี้แล้วก็
อ๋อ นี่ก็ ตัดให้
เตือนให้เขารู้ว่าเดี๋ยวจะถอนแล้วนะ
อ่า
ให้เขาอดน้ำละอดน้ำเขาจะได้ตัดใบเขาจะได้คายน้ำที่ต้นน้อยลง
อ๋อ อืม
ดินก็จะแห้งทัน แล้วก็ถอนแต่น้ำเขาไม่คายเขาก็จะอวบอยู่อย่างนี้
อ๋อ
ไม่งั้นถ้าเราไปตัดตอนที่มัน ใบเยอะๆแล้วตัดแล้วถอนน่ะมันจะ กระชับได้ยากขึ้น
อืมอืมอืม
ถ้าทำอย่างนี้แล้วต้นมันจะกระชับและการติดเชื้อรามันจะน้อยลงมันจะไม่ค่อยรากมันระบบรากมันจะไม่ค่อยมีปัญหา
โอเค ครับผมนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากพี่วินิจครับผมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ